238 สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เพื่อละขาดซึ่งราคะ พระอรหันต์เจริญมรรคให้เกิดขึ้นแล้วมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่าเพื่อละขาดซึ่งราคะ พระอรหันต์เจริญมรรคให้เกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องไม่กล่าวว่า พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้ 239 สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เพื่อละขาดซึ่งราคะ พระอรหันต์เจริญสติปัฏฐานให้เกิดขึ้นแล้ว ละถึงเจริญสัมมัปปธาน เจริญอิทธิบาท เจริญอินทรีย์ เจริญพละ เจริญโพชฌงค์ให้เกิดขึ้นแล้วมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่าเพื่อละขาดซึ่งราคะ พระอรหันต์เจริญสติปัฏฐานให้เกิดขึ้นแล้ว ละถึงเจริญสัมมัปปธาน เจริญอิทธิบาท เจริญอินทรีย์ เจริญพละ เจริญโพชฌงค์ให้เกิดขึ้นแล้วมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่าเพื่อละขาดซึ่งราคะ พระอรหันต์เจริญโพชฌงค์ให้เกิดขึ้นแล้ว ก็ไม่ต้องกล่าวว่า พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้ 240 สกาวาทีถามว่าพระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เพื่อละขาดซึ่งโทษ ละถึง เพื่อละขาดซึ่งอโนตตัปปะ พระอรหันต์เจริญมรรคให้เกิดขึ้นแล้ว ละถึง เจริญโพชฌงค์ให้เกิดขึ้นแล้วมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่า เพื่อละขาดซึ่งอโนตตัปปะ พระอรหันต์เจริญโพชฌงค์ให้เกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องไม่กล่าวว่า พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้